สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ เจ็ดบาปนะครับผมกับ พี วี พี เนาะ <laughs> ก็หลังจากอัปเดตนะครับ ก็มีการอ่า buff คิงนะครับผมขึ้นมาเนาะ อ่าทีนี้เนี่ยเราก็จะมาลองทดสอบกันดูว่าคิงที่ buff แล้วเนี่ยมันเก่งขึ้นแค่ไหนนะครับผม นะจริงๆคือกะว่าจะลงตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ <laughs> แต่ว่า เออไม่สบายก่อนนะครับนะก็เลยมาลงวันนี้แทนนะครับวันอาทิตย์นะครับผมก็ระหว่างที่ไม่สบายเนี่ยก็ลองไป test มาละคือมันก็เก่งขึ้น อ่าเยอะอยู่นะครับนะอืมเอาเป็นว่าวันนี้เราก็จะมาลงสามตาเหมือนเดิมนะครับกับทีมพูดนะครับผม ส่วนทีมเจ็ดบาปเนี่ยผมคิดว่าคนน่าจะยังไม่ค่อยมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์เอสคานอเท่าไหร่ผมน่าจะไม่ได้ทำนะครับผม ก็วันนี้จะมาลองเป็นทีมอ่า แลนสล็อตแล้วก็อ่าก๊อกซิเนียแล้วกันนะครับนะคิดว่าน่าจะ อ่าเป็นทีมยอดนิยมของพูดนะครับณณตอนนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปลองทีมกันเลยแล้วกันนะสำหรับอ่าคิงที่ buff มาแล้วนะครับผมแน่นอนนะครับว่าทีมก็ยังคงอ่าเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> เปลี่ยนแค่แลนสล็อต ไปใส่ก๊อกซิเนียก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีอ่าไม่มีแลนสล็อตแต่มีก๊อกนะครับผม อืม ก็สิอ่าอันนี้นะครับในส่วนของคิงกับเดียเน่ที่ buff มาใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีอ่าเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะมอบ อ่าอันไหนนะ เนี่ยเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องเนี่ยจะมอบโทสะพระสุธานะครับแก่ศัตรูที่ไม่ติดนะครับอันนี้ถือว่าดีมากเพราะว่า อ่าตัวละครตัวที่สี่เนี่ยเวลามันลงมาเนี่ยมันจะไม่ได้ buff นี้นะครับผมนะทำให้คิงกับเดียเน่เนี่ยอาจจะ damage drop แค่นั้นนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ถ้า แต่พอเพิ่มอันนี้มาแล้วเนี่ยมันก็ดูเก่งขึ้นนะครับนะ แล้วก็อีกอย่างที่เพิ่มมาก็คืออ่าควบคุม damage ที่ได้รับนะครับผมอันนี้นะ อ่าอันนี้ก็อ่า damage ที่ได้รับจากศัตรูเนี่ยจะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับเวลาเอาไปเล่นกับทีมอื่นที่ไม่ใช่ทีมพูดเนี่ยอ่าทั้งทีมเนี่ยมันจะได้ยืนได้ด้วยนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะถึกมากน้อยแค่ไหนเนี่ย อ่าเอาไว้ว่ากันท้ายคลิปนะครับเพราะว่าผมไปลอง test มาหลายทีมแล้วเหมือนกันนะครับผมทีนี้ในส่วนอุปกรณ์นะครับของผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับเซตเดิมนะอ่าไม่เปลี่ยนนะครับมีที่เปลี่ยนคือเซต artifact นะปกติผมจะใช้เป็นเซตอ่าระดับพลังต่อสู้นะครับผมอันนี้เปลี่ยนเป็นใช้เซตพูดแทนนะครับก็คือหากอัศวินพวกพ้องของภูตเข้าร่วมต่อสู้เนี่ยรอดชีวิตจะเพิ่มพลังโจมตีของอัศวินพวกพ้องเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดศัตรูหนึ่งอันนะครับจำกัดหกครั้งนะครับ ก็เราเอาแค่พลังโจมตีนะครับเพราะว่า debuff เนี่ยไม่ได้ใช้เยอะนะครับสำหรับทีมนี้นะแต่ทีมก๊อกน่าจะได้ใช้เพราะว่า debuff เยอะนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันที่ตาแรกเลยแล้วกันนะก็ arena จะเป็นชั้นสูงเหมือนเดิมนะครับอ่ะนะครับทีมแรกเนี่ยก็จะเป็น อ่าอันนี้ป่าแสงใช่ไหม <coughs> อ่ามนุษย์ พูดแล้วกัน เออ เราเล่นใครได้บ้างอ่า อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ไปนะ Catching Ballad อืม ดูท่าน่าจะเก็บ ดี เอ็น เอ ได้อยู่นะผมคิดว่า โอเค แรง ผมไม่คิดว่ามันจะเก็บชาโดได้แล้วนะ <laughs> ไปยกตี้เลยเหรอ ใจเย็นนะ โอ้โหระเบิด damage อย่างแรง อาวุธศักดิ์สิทธิ์เอ็ดคานอนี่ไม่น่ากลัวนะเวลาตีเนี่ย น่ากลัวตอนระเบิด damage นะ ระเบิดอย่างกับเอ็ดคานอเขียวตอนตายนะอตีหก อ่า เค ซี Prominence ไม่น่าตาย เกือบ แล้วประเด็นคือเรามีตีหมวตีตีหมัว ตีหมัวก็มาตีหมูเหลือ เหลืออยู่ใบเดียวด้วยประเด็นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อืม เราก็ Cashing Barrage ไปทีหนึ่งแล้วก็ น่าจะสอยดัดล่วงอยู่นะครับ เออ นี่แกซันนี่อ่ะ Catching คือบาลาโต โอเคนะครับ น่าจะเก็บครบทีม ไปเลย ลาก่อนนะเอ็ดคาโน มานะครับ กับตาที่สองก็เป็น full เจ็ดบาปนะครับผม เอาละเรามาดูกันว่า full เจ็ดบาป <laughs> กลัวอยู่ตัวเดียวกลัวเอ็ดคาโน <laughs> ขอดูก่อน ulti เท่าไหร่เอ่ย ulti ตันซะด้วย โอเคนะครับ เราก็ step เดิมนะยิงไป Cashing Barrage นะครับ เออ ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าดัดน่าจะตายเกิดรอบหนึ่งเออชาร์ป ขอแรงกว่านี้ ไปเลย Cashing Barrage อืม เก็บเอ็ดคานอได้ เก็บดัดด้วยไหม ได้หนึ่งทีนะครับ โอ้โหแรง โอ้ มาเลย เดียเน่ใช่ไหมเล็งดิ มาเลย เออเดียเน่ ไม่ติดหรอกนะแช่แข็งอ่ะ ยังก่อน ได้เวลาฮิวหนึ่งทีแบบว่า ฮิวขึ้นมาแล้วก็ จัดไปก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ อ่า Cashing Barrage อีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อไม่ตายเนาะ แต่ผมคิดว่าน่าจะตายแหละ damage อาจจะไม่มาก ไปเลย Cashing Barrage เหลือไว้ทำไมอ่ะ แช่แข็งใครแช่แข็งเดียนนี่ถูกตัวดีมาก ไอ้ที่บอกว่าชินชิติ เรียบร้อยโดนสาบหินไปซะเอ็ดคานอสองใบไหม เฮ้อ double impact เราไม่เหลือการทิวแล้วนะ โคเรวาโด ขอเบาๆเอ็ดคานอ โอ้โหครึ่งหลอด อีกทีมั้งล่ะ เค ซี โพมิเนนซ์ โอ้โหใจเย็น เกือบไม่รอด อ่าไม่มีการตีหมู่อีกแล้วแย่จริงเลยนะครับนะเออ เราก็อันนี้ไปนะครับแล้วก็อ่าต่อยหน้า ดี เอ็น เอ ไปทีหนึ่งนะครับ อืมพันสวงสวรรค์ลาก่อนนะเอ็ดคานอ สายโยนาระแบบไม่ติดขีด้วย นั่นไม่มีเลือดไม่มีพลังป้องกันแล้วน่ะมาเลย โยยโนดานะอืม มีชื่อท่าไว้ลืมแล้ว ไม่ได้เล่นเมอร์ลินนานมาก โดนห้ามโจมตี โอเคนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ เดินห้ามโจมตี อ่า เราก็ตีไปนะครับ ลดเกรด ulti แล้วก็ Crashing Barrage อืม ไม่น่ารอดตั้งแต่ลดเกรด ulti แล้วป่ะเนี่ย พวกพี่ช่วยทำหน้าที่ในการ อ่า อุปกรณ์พี่ใส่โจมตี damage คีนะ ติดคีหน่อยได้ไหม มานะครับ กับตาสุดท้ายกับทีม อ่า ก๊อกซิเนียเนาะ ใช้ทีมแลนสล็อตมาสองตาไม่เจอเลยนะครับ ทีมมิลิมกับ อ่า เฮลเนาะ มาเจอตาสุดท้าย อ่ะ ขอดูก่อนมีอะไรเล่นบ้างนะครับ อ่า เราตีห้ามฮิวนี่ไปแล้วก็อันนี้แล้วกันนะครับ ซาโยนาระ เออ เบาเบา อันนี้ขอแรงๆ เรียบร้อย หนึ่งล้าน เออ ตีไปเดียวเนี่ย แช่แข็งไปซะ มันจะต้องมีสักคนหนึ่งที่ไม่รอด <laughs> เฮ้ย ถึกอยู่ ถึกอยู่ ถึกกว่าทีมแลนสล็อตนะ เท่าที่ผมเคยโดนมา เออ โคไวอ่ะ <laughs> แทบตีไม่เข้า อ่า เราไม่ เราน่าจะไม่จำเป็นต้องฮิวนะครับ อืม แล้วก็อันนี้ไปนะครับ ห้ามโจมตีเนาะ อ่า ตีเดียวอีกทีหนึ่ง โอโรกาสึ เรียบร้อย อ่า ห้ามนะ ห้ามเล่น เออ แล้วก็ซาโยนาระไปอีกทีหนึ่ง ห้ามด้วย skill เดียวเนี่ย ห้าม นี่ไม่กะให้ดีเอ็นเอเล่นกันบ้างอะ <laughs> เออ โคริวาโดดะ อันนี้ถือว่าถึกพอสมควรนะ เพราะว่าปกติเนี่ยที่ผมโดนอ่ะ ทีมแลนสล็อตอ่ะ มันเข้าเยอะมากนะครับ ถือว่าทีมนี้ถึกใช้ได้นะ อ่า ไม่เป็นไรนะครับ เรายังได้อยู่นะ เรามีราชาพูดไง เราเก็บอันนี้ก่อนนะครับ อ่า อ่า นี่ทีหนึ่งนะครับ กลัวเก็บไม่ได้ อ่ะ ซ้ำไปทีหนึ่งนะ แล้วก็แช่แข็งดีเอ็นเอไป เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> แช่แข็งเมอร์ลิน
殺しはしない。
เออ โคโรชิวาชิไนอ่ะ
力を
เปี้ยง เปี้ยง อย่างเบา
力を示しなさい。
ลืมไปว่าโดนล้าง buff ไปแล้ว อ่า ไม่เป็นไร บกัวชิชิเตะ เรายังมี ulti ให้ใช้อยู่ ไม่เป็นไรนะครับ เกียโร จัดมา เริ่มไม่ถึกละ buff เริ่มหมด เริ่มไม่ถึกละ อ่า ลดโจมตีด้วย โอเค สามทีเลยเหรอ มันจะเกินไปนะ เอาละลดไปหนึ่งทีนะครับ ตีหมู่อีกทีหนึ่งแล้วก็ อ่าลดเกรด ulti ด้วยเผื่อไม่ตาย ฮ่าฮ่าเปี้ยง สามสีน ไปเลยลดทุกอย่าง Judgment Cut End น่ะเรียบร้อยหนึ่งล้าน เดียนี่ไม่ได้เล่น นะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับอ่า ทีมอ่าคิงที่โดน buff มาใหม่นะครับผม ทีนี้ก็จะเป็นความรู้สึกในการใช้นะของคิงนะครับที่ buff มา โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันก็แรงขึ้นมากๆนะครับสำหรับคิงเนาะเพราะว่าช่วงก่อน buff เนี่ยมันจะตี เบากว่านี้นะครับ ถ้าดูจาก damage อ่ะคือปกติขั้นหนึ่งอ่ะตีช่วงแรกอ่ะมันไม่ถึงอยู่ละมันได้ อ่า damage อย่างมากอ่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า แสนนะครับ ที่ผมไป test มานะอ่าช่วงช่วงคลิปแรกก็ได้ย้อนดูก็ได้ครับ เออแต่ทีนี้เนี่ยพอ buff ใหม่มาแล้วนะถือว่าตีแรงขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ ความถึกเนี่ยผมมองว่าถ้าไม่ใช่ทีมพูดเนี่ยมัน ถ้าไปเจอกับทีมอื่นอะที่ไม่ใช่ทีม Hell ที่ไม่ใช่ทีม Hell นะครับ full Hell อะมัน ก็โอเคนะครับ มันช่วยได้อยู่นะลดอ่า กันไอควบคุม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเจอทีม Hell น่ะผมมองว่ามันก็ช่วยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโดน Hell จวกไปสอง สอง skill นี้ก็คือ อ่าเกินครึ่งหลอดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อืมแล้วก็ไม่รู้ทีมนั้นจะตีแรงไปไหนด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า <laughs> โดยรวมนะครับ ถ้าเกิดใครมีก็ปั้นมาเล่นได้นะครับ ไม่มีอ่าแลนสล็อตก็อ่าอย่างที่ให้ดูนะครับ เล่นเล่นคู่กับก๊อกก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีอัลฟาก็เล่นแลนสล็อตก๊อกซีเนียก็ได้นะครับผมแล้วก็คิงกับเดียเน่เนาะ อ่าก็อาจจะไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าน่าจะพอเล่นได้นะครับใน meta ตอนนี้นะครับ โดยรวมผมก็ถือว่ามันดีขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์วังเท่ากับอ่าดัตกับอลิซาเบธเนาะ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมแอบเสียดายเหมือนกันเนาะมันไม่มีกิมมิคแบบ อ่าอยู่กับพูดได้เอฟเฟกต์หนึ่งแล้วก็อยู่กับยักษ์ได้เอฟเฟกต์หนึ่งนะครับเหมือนดัตกับเบธเนาะ อันนั้นเป็นกิมมิคที่ผมว่าโอเคอยู่นะ ในเมื่อมันมีสองตัวเนี่ยมันก็ควร ที่จะมีกิมมิคทั้งสองเผ่านะครับผมอันนี้ก็โอเคแบบหนึ่งนะครับผมโอเค ในอีกแบบหนึ่งนะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ปั้นไปแล้วก็ตอนนี้เก่งแล้วนะครับเอาเอามาเล่นได้นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับความรู้สึก ในการใช้คิงกับดีเอ็นเอนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ